สวัสดีครับ หกห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่ง Wuttiphat Ainthongkham ครับ จาก assignment ของอาจารย์ฟูในรายวิชา SCPL สี่หนึ่งหนึ่ง Plant Microbe Interaction นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงปัญหาแล้วก็กระบวนการวิธีแก้ไขที่ผมได้ศึกษามาในแต่ละ assignment ที่อาจารย์ได้ assign มาครับ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะสามารถพัฒนากระบวนการ Nitrogen Fixation อย่างไรได้บ้าง เกริ่นก่อนเลยว่าธาตุไนโตรเจนนะครับเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต แล้วก็การสร้างผลผลิตของพืชครับ แต่ในปัจจุบันนะครับการใช้ไนโตรเจนจากอากาศของพืชไม่สามารถใช้ได้โดยตรง โดยจำเป็นต้องอาศัยตัวของแอมโมเนีย หรือว่าไนเตรตในดิน เพื่อจะทำให้เกิดการสร้างปุ๋ยอนินทรีย์ในเกษตรสมัยใหม่ได้ครับ โดยที่ปัญหาก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของปุ๋ยไนโตรเจนที่ใส่ไปนะครับสูญเสียสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ อาจทำให้เกิดสภาวะก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ทำให้เกิดการปนเปื้อนไนเตรตในน้ำใต้ดินได้อีกด้วยครับ อีกทั้งการผลิตแอมโมเนียเกินพลังงานอ่ะขออภัยครับ อีกทั้งการผลิตแอมโมเนียนั้นกินพลังงานมหาศาลมาก คาดว่าประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ของพลังงานโลกทั้งหมดภายในปี สองพันห้าสิบ ครับ โดยที่ concept ในการหาข้อมูลในครั้งนี้ก็คือเราจะทำอย่างไรให้ทำให้พืชสามารถลดอัตราการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนได้ครับ ซึ่งหนึ่งใน method นั้นก็คือเราจะเพิ่มการตรึงไนโตรเจนเชิงชีวภาพหรือรูปแบบ บี เอ็ม เอฟ โดยใช้แบคทีเรีย diacid diacitroph diazotroph แปลงเป็นไนโตรเจนเพื่อทำให้แอมโมเนียเพื่อทำให้สารอาหารอยู่ในรูปแบบของแอมโมเนียและพืชสามารถที่จะนำไปใช้ได้ โดยแหล่งอ้างอิงข้อมูลในครั้งนี้ผมจะเลือกใช้จาก Report Genetic Engineering for Enhanced Biological Nitrogen Fixation in Cereal Crop ครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ เราจะคัดกรองสารของพืชที่ทำให้แบคทีเรียสามารถตรึงไนโตรเจนได้ โดยสร้างไบโอฟิล์มบนราก ซึ่งเราสามารถพบได้หลายตัว โดยใน report ในครั้งนี้เขาจะเลือกใช้ในส่วนของอะพิจีนินและลิวทีโอลินมาศึกษาต่อครับ โดยที่สารพวกนี้มีความสำคัญคือสามารถที่จะสร้างไบโอฟิล์มและก็เพิ่มการตรึงไนโตรเจนให้กับพืชได้ครับ ขั้นตอนที่สองนะครับนักวิทยาศาสตร์จะทำการตัดต่อยีนโดยใช้ CRISPR และ แคส ไนน์ ในข้าวนะครับ เพื่อปรับเส้นทางชีวสังเคราะห์ฟลาโวน โดยยีนที่เปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนเป็นอะพิจีนินเป็นลิวทีโอลินนะครับทำให้ระดับของอีพิจีนินนั้นรากสูงขึ้น กระตุ้นให้เกิดการสร้างไบโอฟิล์มของไดอะโซโทรปเพิ่ม บี เอ็ม เอฟ และเพิ่มผลผลิตในเมล็ดครับ โดยที่จะทดสอบในสภาวะที่ไนโตรเจนมีการจำกัดครับ นี่คือภาพ concept ของการตัดต่อพันธุกรรมเพื่อทำให้พืชสามารถที่จะเพิ่มอัตราการตรึงไนโตรเจนได้ครับ แต่ทั้งนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เขาได้กล่าวไว้ว่า กลยุทธ์นี้จะสามารถที่จะทำให้การต่อยอดธัญพืช โดยใช้กระบวนการเดียวกันนะครับ สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับตัวของพืชได้อย่างจริงครับ และ ต่อไปในส่วนของ ข้อที่สองนะครับ ระบบภูมิคุ้มกันของพืชและของมนุษย์เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร โดยหลังจากที่ผมได้หาข้อมูลจากหลายๆ report นะครับ ได้ผลสรุปว่าในตัวของพืชนะครับ ไม่มีระบบภูมิคุ้มกันแบบ adaptive ก็คือไม่มีแอนติบอดีไม่มี B และ T cell แบบเคลื่อนที่ ไม่มีเม็ดเลือดที่จะสามารถเคลื่อนที่ไปกินเชื้อแบบ phagocytosis ได้ทั่วร่างกายครับ พืชจะใช้กระบวนการแบบตอบสนองระดับเซลล์ โดยจะมีอวัยวะและมี เอส ไอ อาร์ หรือ Systematic Acquired Resistance เป็นความจำเชิงสรีรวิทยาในตัวพืชครับ โดยที่มนุษย์และสัตว์นะครับมีกระบวนการจำเพาะและความจำยาวนานนะครับ ผ่าน Adaptive Immunity นอกจากนี้ Innate Innate Function ของคนยังมีปรากฏการณ์ Trained Immunity ความทรงจำเชิงแต่กำเนิดนะครับ ที่พืชไม่มีในรูปแบบเดียวกัน และในส่วนของบริบทสิ่งแวดล้อมนะครับ อุณหภูมิสูงอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันของพืชอ่อนลงได้อย่างชัดเจน ผลกระทบแบบนี้แตกต่างจาก Physiology ภูมิคุ้มกันของสัตว์เลือดอุ่นหรือก็คือมนุษย์นะครับ โดยเราจะมาดูคร่าวๆ concept ของระบบภูมิคุ้มกันของพืชและก็ระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์นะครับ จะสังเกตได้ว่าจากรูปนี้จะอธิบายถึงระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์นะครับ จะแบ่งเป็น สอง แบบก็คือ adaptive ก็คือเมื่อมีตัวของ ไวรัสหรือว่าแบคทีเรียเข้ามา attack ต่อร่างกายนะครับในตัวของระบบร่างกายเราจะมีตัวของ beta lymphocyte ที่จะเป็นด่านแรกที่จะทำหน้าที่สกัดยับยั้งแล้วก็กินตัวของไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวของแอนติบอดีในการสร้าง recovery แล้วก็กำจัดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของพวกทิชชูหรือว่า T lymphocyte ในการที่จะเป็น backup ด่านสุดท้ายที่จะช่วยในการกำจัดตัวของแบคทีเรีย แล้วก็ไวรัสต่างๆครับ แล้วก็ในอีกรูปแบบหนึ่งหรือก็คือ innate นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของความทรงจำเชิงทางกายภาพครับ เมื่อมนุษย์เราได้รับการบาดเจ็บหรือว่ามี ตัวของ pathogen บางตัวที่มนุษย์เคยได้รับแล้วนะครับ ก็จะสร้างภูมิคุ้มกัน มาทำการ protection ในครั้งต่อไปครับ กลับกันเมื่อเป็นในส่วนของ concept ของพืชนะครับ เนื่องจากพืชไม่มีในส่วนของตัวของ adaptive ก็คือพืชไม่สามารถที่จะ ขนส่งเม็ดเลือดขาวหรือว่าทำการ transfer ตัวของ lymphocyte เข้ามาเพื่อกำจัด pathogen ต่างๆได้ แต่พืชจะมีในส่วนส่วนของ surface area ที่จะทำหน้าที่ในการประมวลผลว่าสิ่งที่มา attack พืชในตอนนี้คือไวรัสหรือแบคทีเรียหรือว่า fungi บางชนิดพืชก็จะสร้างสัญญาณต่างๆ ที่จะไปกระตุ้นนิวเคลียสเพื่อให้หลั่งตัวของ พี ที ไอ และก็ อี ที ไอ หรือว่าตัวโปรตีนหรือว่าตัวโปรตีนบางชนิดในการที่จะมา ทำลายตัวของไวรัสและก็แบคทีเรียครับแต่เนื่องจากพืชไม่มีในส่วนของอตัวของ innate นะครับทำให้พืชไม่มีความทรงจำที่ คาดการณ์ได้ว่า pathogen นี้พืชเคยได้รับมาก่อนหรือเปล่าทำให้ในแต่ละครั้งนะครับ พืช ตัวของแบคทีเรียสามารถที่จะ attack ซ้ำๆหรือว่าสามารถที่จะ adaptation ทำให้พืชไม่สามารถที่จะป้องกันตัวของแบคทีเรียชนิดเดิมซ้ำได้ครับ ซึ่งเป็นข้อเสียอย่างมากในพืชครับ ต่อไปในส่วนของข้อ สาม นะครับ ในอนาคตอันใกล้ที่โลกกำลังจะเผชิญภาวะโลกรวน ความสัมพันธ์ระหว่างพืชและจุลชีพน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะใด และจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างไร ซึ่งผมได้รวบรวมมาทั้งหมด ห้า ความคิดเห็นนะครับ โดยความคิดแรกก็คือความแห้งแล้งและความร้อนถี่ขึ้นจะทำให้โครงสร้างของไมโครไบโอมบริเวณรากนะครับเปลี่ยนแปลงไป หรือก็คือ แบคทีเรียบางชนิดไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในดินที่มีอุณหภูมิสูงได้ครับทำให้ environment ในเบื้องต้นเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างชัดเจนครับอันที่สองคืออุณหภูมิสูงจะทำให้ ตัวของ เอส เอ ในพืชนะครับหรือว่าหน้าต่างของการติดโรคหรือก็คือ สัญญาณบางชนิดที่จะทำให้พืชแจ้งไปยังพืชต้นอื่นๆได้ว่าตอนนี้พืชกำลังได้รับผลกระทบจากพาโทเจนชนิดหนึ่งโดยโดยฟังก์ชันในการทำงานนี้อาจจะทำให้ไม่สามารถที่จะส่งสัญญาณได้เพราะอุณหภูมิในดินสูงเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับทำให้การติดโรคของพืชทำเกิดขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ในสภาวะที่คาร์บอนไดออกไซด์สูงขึ้นนะครับจะทำให้เกิดการ regenome ใหม่หรือก็คือการแลกเปลี่ยนคาร์บอนและไนโตรเจนกับจุลชีพรวมถึง เอ็ม เอฟ การตรึงของแบคทีการตรึงของไนโตรเจน จะลดประสิทธิภาพในระบบนิเวศลงมากยิ่งขึ้นครับหรือก็คือ trade off บางอย่างระหว่างการโตแล้วก็การป้องกันจะเพิ่มการตัดสินใจให้กับพืชว่าพืชควรที่จะแบบเพิ่มความป้องกันหรือว่าควรที่จะ เจริญเติบโตให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้ก็คือทำให้พืชที่จะมีอัตรามีอัตราการตายสูงมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปเป็นใน part ของผลกระทบต่อมนุษย์นะครับก็คือความเสี่ยงของโรคพืชแล้วก็ความสูญเสียผลผลิตเพิ่มขึ้นอาจต้องพึ่งพาปุ๋ยสารเคมีมากขึ้นไมโครไบโอมจะทำให้พืช มีอัตราการเจริญเติบโตแล้วก็อัตราการตรึงไนโตรเจนที่ดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับแต่เมื่อไมโครไบโอมเหล่านี้ได้สูญหายไปจะทำให้พืช มีอัตราผลผลิตที่ต่ำแล้วก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควรส่งผลต่อราคาอาหารและก็ความมั่นคงของอาหารและแน่นอนว่ามนุษย์ได้รับผลกระทบเต็มๆเนื่องจากมนุษย์ส่วนใหญ่ทั่วโลกแล้วเราจำเป็นที่จะต้องพืชเศรษฐกิจอาทิเช่นมันฝรั่งหรือว่าข้าวเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญครับแล้วก็ในส่วนของสุขภาวะทางอ้อมนะครับการแปรปรวนของโรคและศัตรูพืชและพิษทางชีวภาพบางชนิดอาจจะถี่ขึ้นภายใต้อุณหภูมิที่สูงซึ่งส่งผลต่อความปลอดภัยของอาหารและก็เศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีเอฟเฟกต์ต่อมนุษย์โดยตรงได้แน่นอนครับ และนี่คือแผนภาพบางส่วนที่ผมสรุปออกมาจาก paper ต่างๆแล้วก็อ้างอิงโดย โดยใส่แหล่งอ้างอิงจาก paper นี้ครับ และข้อสุดท้ายนะครับจาก paper ที่อ่านในคาบอภิปราย paper ที่อ่านว่าหากนำมาใช้งานจริงอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง อันนี้ผมสรุปออกมาได้เป็น ห้า ความคิดเห็นนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย trade off การเติบโตและการป้องกันนะครับ ก็คือเมื่อพืชเปิดการใช้งานในระบบภูมิคุ้มกันที่แรงและนานเกินไปผลผลิตอาจจะตกได้ พืชเสียคาร์บอน แล้วก็ไปกับการป้องกันซะเป็นส่วนใหญ่ครับ สอง คือความจำเพาะก็คือในส่วนของ เอ็น แอล อาร์ เอส System บางตัวอาจจะจำเพาะกับ effector ชนิดเดียว เชื้อกลายพันธุ์อาจจะหลบจากภูมิคุ้มกันนี้ได้ครับ สาม คือ autoimmune แล้วก็ความเข้ากันไม่ได้ครับ ก็คือในยีนที่เนื่องจากการทดลองเป็นการใส่ยีนที่คนละชนิดกันอาจจะทำให้ฟังก์ชันเมื่อเกิดการตัดต่อยีนแล้วในตำแหน่งที่บริเวณที่ตัดต่อยีนเข้าไปอาจจะเกิดความผิดปกติของฟังก์ชันดั้งเดิม จึงทำให้เกิดการกระตุ้นตัวเอง แล้วก็ทำให้พืชเกิดภาวะใบแคระแล้วก็โตช้าได้ครับ ในส่วนของการแปรปรวนบนภาคสนามหรือบนการเพาะปลูกหรือบนวิธีการเพาะปลูกจริงนะครับ ประสิทธิภาพอาจจะขึ้นกับดิน สภาพอากาศไมโครไบโอมท้องถิ่น แล้วก็อาจจะเกิด elicitor พี จี พี อาร์ บางส่วนทำให้ตัวแปรบางอย่างไม่คงที่ พืชก็เลยต้องปรับ adaptation ไปให้สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพการเพาะปลูกในแต่ละที่ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือการกดดันเชิงวิวัฒน์หรือคือในส่วนของอัตราการวิวัฒนาการในแต่ละช่วงเวลานะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาในการวิวัฒนาการที่นานยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราอาจจะเป็นจะต้องคัดเลือกเชื้อที่หลบเลี่ยงหรือว่ายับยั้งยับยั้งสัญญาณได้เก่งยิ่งขึ้นครับครับและนี่คือข้อมูลของข้อสรุปทั้งหมดหลังจากที่ได้รับ assignment ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ